คือจริงๆพี่ตอนแรกพี่ก็ไม่ทราบหรอกนะคะว่ามันยังไงมายังไงคือมีคนบอกพี่ตั้งประมาณก็เดือน2 เดือนมาแล้วมั้งว่าแบบมีคนใช้เฟซชื่อนี้อะไรเงี้ยพี่ก็ยังไงก็เข้าไปส่องดูแต่แบบก็เห็นว่าอ้าวเขาเขียนลีลาบุตรนะคะซึ่งพี่เขียนสระอะคือตัวพี่เนี่ยโดนเขียนนามสกุลผิดโดน ออกเสียงนามสกุลผิดมานานหลายปีมากแล้วพี่เองตามแก้ซะจนแบบว่าจนท้อไปแล้วเลยเลิกแก้แล้ว <laughs> คือก็มีเพื่อนๆก็บอกว่าทำไมไม่ report พี่ก็อยาก report อะแต่ว่าคือพี่ก็โพสต์วันหนึ่งพี่ก็โพสต์เลยตั้ง status เลยว่ามันมีแบบนี้เนี่ยพี่จะ report ได้ไหมพี่ก็ถามทุกๆคนไปเผื่อเขารู้กันเพราะพี่ก็กลัวว่าถ้าพี่ report เข้าไปแล้วเขาเกิดบอกว่าเอ้ยเขาชื่อนี้จริงๆนามสกุลเขาเขียนอย่างนี้พี่ก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเขาใช่ไหมคะแต่พี่ก็แบบรู้สึกแบบมันไม่ใช่นะมันมีอะไรแหม่งๆอ่ะเพราะว่าเขาเปิดแล้วก็ปิดเปิดแล้วก็ปิดอย่างเงี้ยมันมีเฟซตั้ง 3-4 อันน่ะที่ใช้อันเนี้ยจนกระทั่งเป็นข่าวว่าถูกจับเรื่องหลอกคนไปทำงานอะไรเนี่ยค่ะแต่ว่าทราบข่าวเรื่องอันนี้เพราะว่าคุณแม่เนี่ยคุณแม่ส่งคลิปมาให้ดูในไลน์
ครับ
คุณแม่กังวล ว่าเฮ้ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่พี่ก็เห็นว่าในเมื่อเขาถูกตำรวจจับเขากำลังดำเนินการอยู่แล้วมั้งเราต้องแจ้งความไหมอันนี้พี่ไม่ทราบไงแฟนคลับพี่จริงๆอะนะคะคนที่รู้จักพี่จริงๆทุกคนก็จะทราบหมดเลยว่าอันเนี้ยไม่ใช่พี่อาจจะเป็นคนที่เขาก็ไม่ได้ติดตามเราใกล้ๆเขาไม่รู้จริงๆแต่ไม่ได้นึกว่าเขาจะเอาไปทำแบบนี้ค่ะขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าข้อหนึ่งพี่เสาวลักษณ์ลีละบุตรสระอะนะคะแล้วก็ข้อสองพี่มี Facebook Account เดียวเขียนว่าเสาวลักษณ์ลีละบุตรแล้วพี่ก็เล่นเองตอบเองไม่ได้มีคนเล่นแทนอะไรเลย